ครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมอลโดวาในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐมอลโดวาซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระท่านมาดามายาชันดูประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมอลโดวากรุงคิชิเนาในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐมอลโดวาข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดีทำเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวมอลโดวา ประเทศไทยได้ดำเนินสัมพันธไมตรีอันดีกับสาธารณรัฐมอลโดวามากว่าสามทศวรรษของความสัมพันธการทูตที่มีต่อกันข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าไมตรีจิตและความปรารถนาดีที่มีอยู่ของประเทศของเราทั้งสองจะเป็นพลังขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างกันให้ใกล้ชิดและแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเพชรบุรีระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองน้อยอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสี่ สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อสนองพระราชกระแสสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีช่วยเหลือนักเรียนบ้านคลองน้อยที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นให้มีสถานศึกษาไม่ต้องไปโรงเรียนที่ห่างออกไปปัจจุบันมีนักเรียนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนเส้นทางคมนาคมและระบบการสื่อสารดีขึ้นประกอบกับทุกหน่วยงานร่วมการบูรณาการส่งเสริมการศึกษาและคุณภาพชีวิตให้เยาวชนและประชาชนที่สำคัญคือการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนมีหลายชาติพันธุ์ทั้งกะเหรี่ยงและมอญทุกคนรักถิ่นฐานบ้านเกิดและสำนึกในความเป็นคนไทย ด้านการศึกษาใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของกระทรวงศึกษาธิการเน้นให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมอ่านออกเขียนได้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและงานแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารทั้ง แปด โครงการอาทิโครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษาใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเช่นการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมช่วยให้ครูตชดจัดการสอนตามหลักสูตรให้ครบถ้วนเท่าเทียมกับโรงเรียนในเมืองและมีครูช่วยสอนที่เชี่ยวชาญเฉพาะวิชาทำให้ผลการประเมินโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศโดยเฉพาะวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์นักเรียนที่เรียนดีจะช่วยครูดูแลเพื่อนๆทำให้เข้าใจได้ดีขึ้น โครงการส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยแม่และเด็ก โรงเรียนได้บันทึกน้ำหนักและส่วนสูงของนักเรียน เพื่อติดตามการเจริญเติบโตและพัฒนาการในแต่ละช่วงวัย และช่วยเรื่องการวางแผนดูแลร่างกาย ให้เด็กอ้วนควบคุมอาหารและออกกำลัง ส่วนเด็กที่น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ให้บริโภคไข่ไก่และนมเพิ่ม ด้านการควบคุมการขาดสารไอโอดีน ไม่พบเด็กเป็นโรคคอพอก ส่วนคุณภาพน้ำดื่มผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด โครงการเกษตรครูและนักเรียนร่วมวางแผนบริหารจัดการการปลูกผักแบบหมุนเวียน เลี้ยงไก่ไข่และปลานิลทำให้มีผลผลิตเพียงพอประกอบอาหารกลางวันตลอดทั้งปี ส่งผลให้ได้รับรางวัลสถาบันเกษตรกรดี ระดับจังหวัด ประเภทกลุ่มยุวเกษตรกร โครงการฝึกอาชีพสอนทำขนมคัพเค้กทองม้วน และทำเหรียญโปรยทาน ช่วยให้เด็กคิดสร้างสรรค์และสร้างประสบการณ์นำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต ห้องพยาบาลมีตู้ยาพระราชทานแบ่งสัดส่วนให้หยิบใช้ได้สะดวก เป็นยารับประทาน ยาทาภายนอก ให้บริการทั้งนักเรียนและผู้ปกครอง กิจกรรมสหกรณ์ส่งเสริมให้ทำบัญชีรายรับรายจ่าย สร้างวินัยทางการเงินและประสบการณ์ด้านการทำบัญชี มีการจัดทำบัญชีต้นกล้า ให้รู้จักการออมเงิน มีการซื้อหุ้นเพื่อรับเงินปันผลในแต่ละปีด้วย โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลหัวหิน คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล และเจ้าหน้าที่ทันตสาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ออกหน่วยตรวจสุขภาพและทันตกรรม เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างรอบด้าน เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีมีสุขของประชาชน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงาน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเขาเจ้า อำเภอปราณบุรี ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ลาดเชิงเขา มีภูเขาล้อมรอบ เดิมหมู่บ้านไม่มีโรงเรียน ราษฎรจึงขอความช่วยเหลือจากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสาม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จึงเปิดการเรียนการสอนอย่างเป็นทางการ ปัจจุบันเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน แปดสิบเอ็ด คนครูตชดเจ็ดนาย ครูอัตราจ้าง สาม คน เป็นครูคุรุทายาท ซึ่งเป็นศิษย์เก่า สาม คน ความก้าวหน้าการดำเนินโครงการตามพระราชดำริอาทิผลการประเมินความสามารถ การฟังพูดอ่านเขียนผ่านเกณฑ์ทุกคน ด้านการเพิ่มโอกาสทางการศึกษา นักเรียนได้เข้าศึกษาต่อทุกคน มีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ สามสิบหก คน ปัจจุบันกำลังศึกษา หก คน ห้องพยาบาลมีครูพยาบาลออกเยี่ยมบ้านให้ความรู้เรื่องการให้นมบุตรแรกเกิด และสุขอนามัย กิจกรรมสหกรณ์สอนทำบัญชีรายรับรายจ่าย นำผลผลิตทางการเกษตรมาแปรรูป จำหน่ายผ่านระบบสหกรณ์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม การประกวดบันทึกรายงานการประชุมกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการของเด็กชั้นอนุบาล อายุ สามถึงห้า ขวบ สอนให้เด็กสวมใส่เสื้อผ้าด้วยตัวเอง เพื่อกระตุ้นพัฒนาการกล้ามเนื้อ และฝึกทักษะการดูแลตัวเอง ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้มีกิจกรรมบูรณาการความรู้วิชาภาษาอังกฤษกับผลผลิตทางการเกษตร โดยสอนให้เรียนรู้อาชีพการเกษตรแบบครบวงจร สามารถปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ได้อย่างเพียงพอต่อการบริโภคภายในโรงเรียน และขยายผลส่งเสริมความรู้ด้านการทำปุ๋ยหมักสู่ชุมชน เพื่อเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายในครัวเรือน จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลปรานบุรีและหน่วยทันตกรรมพระราชทานจากโรงพยาบาลมหิดลซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ไปตรวจรักษาราษฎรในการนี้ทรงรับผู้ป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์สองคน ด้านทักษะวิชาชีพส่งเสริมให้ฝึกปฏิบัติผ่านกิจกรรมต่างๆอาทิการทำน้ำสมุนไพรกล้วยหนึบธัญพืชและปลาส้มเพื่อถนอมอาหาร โอกาสนี้พระราชทานพระราชานุญาตให้ครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่เกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาเนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการจำนวนแปดนาย การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินกิจกรรมพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ราษฎรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นล้นพ้น
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในวาระคล้ายวันสิ้นพระชนม์เป็นปีที่สามสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีวันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบแปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์และทรงเป็นเจ้าวาดวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่สี่พระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันเนื่องในวาระวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์เป็นปีที่สามสิบเจ็ด สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ประสูติเมื่อวันที่สองมีนาคมสองพันสี่ร้อยสี่สิบทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบแปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สิริพระชนษา เก้าสิบเอ็ด ปี ตลอดพระชนชีพได้ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อการพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์และประเทศชาติเป็นอเนกอนันต์ทรงพัฒนาระบบการศึกษาชั้นสูงของคณะสงฆ์ไทยทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการประพันธ์ร้อยแก้วร้อยกรองมีผลงานที่ทรงพระนิพนธ์มากมายทรงสร้างและทรงอุปถัมภ์กิจการของวัดสำนักเรียนพระปริยัติธรรมมหาวิทยาลัยโรงเรียนโรงพยาบาลและสถานศึกษาต่างๆจำนวนมาก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาพระอัฐิสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณวาดวาสโนสมเด็จพระสังฆราชขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์โดยที่ทรงพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงที่ทรงเป็นพระราชอุปัธยาจารย์มีพระคุณูปการอย่างยิ่งแด่พระองค์ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานจัดฉาดตัดเหลืองห้าชั้นถวายกางกั้นพระรูปบรรจุพระสรีรังคารณซุ้มคูหาพระเจดีย์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แบ่งพระอัฐิบรรจุลงพระโกศทองคำเชิญเข้าประดิษฐานในหอพระนาควัดพระศรีรัตนศาสดารามสำหรับทรงสักการะบูชาและทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายในพระฐานะพระบุพการีทางธรรมสืบไป
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทานและตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่โรงเรียนวัดจุฬามณีชุนหจันทนประชาสรรค์อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทานโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่เจ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้นักเรียนในโครงการสี่คนจากโรงเรียนวัดจุฬามณีชุนหจันทนประชาสรรค์อำเภอบางบานโรงเรียนวัดทางหลวงเทพราชรังสรรค์อำเภอบางซ้ายโรงเรียนมาลาอีสงเคราะห์อำเภอลาดบัวหลวงและโรงเรียนวัดหนองไม้สุงอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากนั้นฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานของโรงเรียนซึ่งได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่หนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เปิดสอนชั้นอนุบาลสองถึงมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คนโดยได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านแนวทางสามเสาหลักได้แก่ให้เด็กได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพให้เด็กได้สำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพและปลูกฝังวินัยคุณธรรมและจริยธรรมส่วนห้ากลยุทธ์คือการพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนให้มีวินัยคุณธรรมจริยธรรมการพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพโดยมีการวิเคราะห์เพื่อหาจุดอ่อนจุดแข็งโอกาสและอุปสรรคในการดำเนินงานในแต่ละด้านนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอาจจะช่วยยกระดับและพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ในตอนบ่ายไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนวัดม่วงหวานส่วนกระบวนยุทธประชาสรรค์อำเภอบางบานซึ่งเป็นโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียนวัดจุฬามณีชุนหจันทนประชาสรรค์ดำเนินงานตามเสาหลักที่สามเรื่องการปลูกฝังวินัยคุณธรรมและจริยธรรมในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีการจัดทำแบบประเมินคุณธรรมรายบุคคลและระดับห้องเรียนโดยให้นักเรียนแต่ละคนคิดคุณธรรมที่อยากจะทำและนำมาโหวตในห้องเรียนเพราะว่าพฤติกรรมของครูและนักเรียนรายบุคคลที่แต่ละคนสมัครใจต้องการปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นสามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างชัดเจนทั้งนี้ผลการประเมินมาจากการสังเกตของบุคคลอื่นที่มองมาสู่ตัวผู้ที่ถูกประเมินไปไปตามแนวทางที่โครงการกองทุนการศึกษาได้ให้แนวทางเอาไว้ โรงเรียนวัดม่วงหวานส่วนกระบวนยุทธประชาสรรค์เปิดสอนชั้นอนุบาลสองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียน ห้าร้อยยี่สิบสี่ คน
แว่นตากัน